สวัสดีครับ พี่น้องและมิตรสหายทุกท่าน ผม Visith Simseree วันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์แห่งจักรวาลของเรา ขอเสนอ เรื่อง เด็กของพระคริสต์นะครับ เด็กของพระคริสต์ วันนี้เราจะมาแบ่งปัน เรื่องเด็กๆนะครับ คือ ท่านก็คงทราบดีว่า ในขณะที่ เรา ยัง มีปัญหาเรื่องโควิด -19 เนี่ย เป็นปัญหาที่ว่าคุณพ่อและคุณแม่ไม่สามารถที่จะส่งเด็ก ไปโรงเรียนตามปกติได้ บางแห่งก็ โรงเรียนก็ปิดยังไม่ได้เปิด บางแห่งก็อาจจะเปิดครึ่งวันบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ คือ ปัญหาเรื่องโควิด -19 เนี่ย นำความ ลำบากนะฮะเป็นภาระหนักให้กับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่จะต้องดูแลเด็กๆที่บ้าน เสียส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้มีคนใจดี มาเสนอให้กับผมว่าให้ผมเอา เรื่องเด็กๆมาเล่า ให้ฟังนะครับเพื่อว่า จะได้เติมช่องว่าง ในกิจกรรมที่เด็ก ไม่มีอะไรจะทำนะครับ ก็จะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่ง ผมมีความ ยินดีครับมีความยินดีที่จะเอาเรื่อง เกี่ยวกับ พระเจ้าเกี่ยวกับพระธรรมคัมภีร์คำสอนของพระเยซูหรืออะไรเป็นต้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อว่าจะได้ เติมช่องว่างให้กับเด็กๆแล้วก็ในขณะเดียวกันเด็กๆก็จะได้รับผลประโยชน์ คือเรียนรู้ถึง คำสอนของพระธรรมคัมภีร์ของไบเบิลหรือของพระเยซูนะครับ ก็เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อของเราก็คือเรื่องเด็กของพระคริสต์นะครับ เด็กของพระคริสต์ เรื่องของวันนี้ มีจริงๆแล้วหัวข้อของวันนี้เนี่ย คือเรียกว่า Happy Face นะครับ คือมีหน้าตาที่ มีความสุขสดชื่นเบิกบานนะครับ ในนี้บอกว่า คือก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะให้เด็กๆที่มาฟังนะครับ ก็ให้รู้จักว่า ผมเนี่ยชื่อ วิสิตนะครับ ถ้าเด็กๆจะเรียกว่าตา วิสิตก็ได้ หรือจะเรียกสั้นๆว่าตาวีก็แล้วกันนะครับ คุณตาวีตาวีเนี่ยจะนำเรื่อง มาสั้นๆมาเล่าให้ เด็กทุกคนฟังนะครับ ฟังดีๆนะครับ แล้วก็ตอนจบเนี่ยก็จะมีคำถามอย่างน้อยมีคำถามข้อหนึ่งนะครับ ดูซิว่า ใครสามารถที่จะตอบได้นะครับ โอเคครับ Happy Face คือเรื่องบอกว่ามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค แจ็คเนี่ยเขา พอถึงฤดูหนาว เขาก็ ชอบออกไปนอกบ้านนะครับ ออกไปนอกบ้านแล้วก็เอา snow เนี่ยมาปั้นเป็น snowman คือปั้นเป็นรูปคน คิดว่าเด็กๆมีหลายคนคงจะเคยได้ทำใช่ไหมครับ มีประสบการณ์ ออกไปเอา snow เนี่ยมาปั้นเป็นรูปคนบ้าง ปั้นเป็นรูปบ้านบ้าง ปั้นเป็นรูปสัตว์บ้างอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับ ทีนี้แจ็คเนี่ยก็เอา snow มาปั้นเป็น snowman ทีนี้ snowman ของแจ็คเนี่ยมีพิเศษอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือ snowman เนี่ยบนสีหน้านะ สีหน้าของ snowman เนี่ยก็ยิ้มอย่างมีความสุข เขาเรียกว่า happy face นะครับ อันนี้แหละครับ ทีนี้ได้นี้บอกว่า ถ้าจะมี happy face ได้เนี่ย มัน ก็ต้อง happy ในจิตใจเสียก่อนนะครับ happy ในจิตใจแล้วก็ถึงจะ happy บนสีหน้าได้นะครับ อันนี้ แล้วก็บอกว่าตามความจริงแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ย มีเหตุผลเยอะแยะมากมาย ที่พระเจ้าได้ ให้เรา มีความสุข นะให้เรา happy พระเยซูเนี่ยให้เรา happy เพราะว่าพระเยซูรักเด็กทุกคน พระเยซู เป็นเพื่อนที่ดีของเด็กทุกคน แล้วก็ พระเยซูเนี่ยอยากจะเห็น happy face บนสีหน้าของเด็กทุกคนด้วยนะครับ แต่อย่างไร จะมี happy face ก็ต้องมี happy heart ก่อนนะครับ คือ happy ในจิตใจก่อน แล้ว เมื่อมี happy ในจิตใจแล้ว เราก็สามารถที่จะมี happy face ได้นะครับ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เรา have a happy heart คือมีจิตใจที่มีความสุขนะครับ เพื่อว่าเราจะได้แสดงออกมาบนสีหน้าของเราว่าเรามีความสุขนะครับ แล้วทีนี้ในนี้เนี่ยวันนี้เรามีข้อพระธรรมคัมภีร์นะครับ Bible verse ขอให้เด็กทุกคนเนี่ยจำให้ขึ้นใจนะครับ ในนี้บอกว่าในสุภาษิตนะครับ สุภาษิตบอกว่าจิตใจที่เป็นสุขทำให้หน้าตาสดใสนะครับ คือหน้าตาจะ happy เนี่ยมันต้องออกมาจิตใจมีความ happy ซะก่อน จิตใจที่ร้าวรานทำให้ดวงวิญญาณแหลกสลายนะครับแล้วภาษาอังกฤษบอกว่า "A happy heart make a face look cheerful" นะครับ Proverb 15:13 นะครับ แล้วทีนี้ตาวีก็จะสรุปแล้วก็สรุปแล้วทีนี้ก็อย่าลืมว่าจะตั้งคำถามคำถามหนึ่ง บอกว่าเด็กๆจำไว้นะครับ ดูซิว่าใครตอบได้บ้าง บอกว่าเราจะมี Happy Face เนี่ยเป็นไงครับ เราจะทำอย่างไร เราถึงสามารถที่จะมี Happy Face ได้นะครับ อันนี้เป็นคำถามนะครับ ขอให้หาคำตอบมานะครับ มีใครตอบได้บ้าง ไหนยกมือหน่อย โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้เราก็เรื่องเด็กของพระคริสต์ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ